ตำนานความเชื่อและความศรัทธาองค์พญาครุฑ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชาครุฑกับเรื่องเล่าตำนานองค์พญาครุฑ คลิปนี้ผมได้นำบทความของผู้เขียนท่านหนึ่งบนโลกโซเชียลมาเล่าให้ฟังครับถึงองค์พญานกที่เสียงไพเราะที่สุดองค์หนึ่ง นั่นคือองค์วายุภักษ์1ใน 9 องค์พญาครุฑชั้นสูง องค์วายุภัคนะครับเป็นองค์พญาครุฑที่มีชื่อเรียกในพุทธกาลว่าเป็นพญานกที่มีเสียงร้องเพราะที่สุดถึงขนาดว่าเมื่อองค์วายุภัคเปล่งเสียงเมื่อใดไม่ว่าคนหรือสัตว์ก็จะต้องสดับฟังทันทีเพราะความไพเราะ องค์วายุภัคหรือพญานกองค์นี้ท่านมีร่างกายเป็นสีขาวประกายรุ้งเมื่อต้องแสงพระอาทิตย์ท่านมีเวทอานุภาพที่สามารถต้านฟ้าต้านฝนฤทธิ์ของเทพทั้งหลายได้ด้วยการบำเพ็ญตบะและพรของพระอินทร์ องค์วายุภัคเป็นพญาครุฑที่สามารถบินได้เหนือเมฆเหนือโลกและกินลมเป็นอาหารและท่านก็มีหน้าที่ดูแลพื้นโลกจากเวหามิให้เกิดโลกแตกตามที่พระอินทร์ได้บัญชาการไว้อีกทั้งองค์วายุภัคนั้นในประเทศอินโดนีเซียก็เป็นตราสัญลักษณ์ของประเทศด้วยเพราะเป็นนกอมตะที่ไม่มีวันตายหรือเทียบได้เหมือนกับนกฟีนิกซ์ของต่างประเทศเลยก็ว่าได้ครับ และด้วยลักษณะของขนหางของท่านแล้วว่ากันว่าเป็นที่ต้องการของเหล่ามนุษย์เป็นอย่างมากหากพบเห็นเพราะขนของท่านเมื่อหลุดออกมาเชื่อว่าจะกลายเป็นทองคำที่มีมูลค่ามาก และองค์วายุภัคนี้เองก็เป็นหนึ่งในพญาครุฑที่เก็บสมบัติเก่ง เชื่อว่าท่านสามารถเรียกทรัพย์เรียกเงินเข้ามาได้และในประเทศไทยเองก็นำองค์วายุภัคองค์นี้มาเป็นตราสัญลักษณ์เช่นกันอย่างเช่นกระทรวงการคลังและธนาคารสีฟ้า องค์วายุภัคองค์นี้เป็นพญาครุฑที่มีเมตตาสูงและชอบการกตัญญูมาก เมื่อองค์วายุภัคบินผ่านบ้านเรือนบุคคลกตัญญูท่านใดก็จะบันดาลทรัพย์ให้และองค์วายุภัคองค์นี้นะครับก็เป็นพญาครุฑที่ถือศีลในชั้นของสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาด้วย ฉะนั้นหากจะขอพรขอทรัพย์ทั้งหลายจะต้องไม่ผิดศีลเด็ดขาดครับ ว่ากันว่าคาถาองค์วายุภัคหรือปักษาวายุองค์นี้ โอมพญาครุฑจะเห็นผลหลีกไปให้พ้นพญาหนวายุภัคจะเดินทางเคาะงอเคาะงอ เป็นไงบ้างล่ะครับกับองค์วายุภัคหรือพญานกองค์นี้ที่มีเสียงไพเราะที่สุด การบูชาพญาครุฑนะครับไม่มีข้อห้ามแต่อย่างใดแม้ว่าท่านจะเกิดปีนักษัตริย์อะไร เพียงแค่ท่านศรัทธาพญาครุฑจริงๆเชื่อว่ามีบุญวาสนาบารมีท่านเกิดแน่นอน หากท่านชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจกับคนทำคลิปด้วยนะครับ และผมจะนำเรื่องราวพญาครุฑมาเล่าสู่กันฟังในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ